สวัสดีครับ พบกับผม Mister Zero นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเกม Legends of Runeterra อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ gameplay นะครับ แล้วก็วิธีการเล่นต่างๆ แบบค่อนข้างละเอียดหน่อยละกันนะครับ เพื่อที่ผู้เล่นใหม่นะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเล่นนะครับ ดูคลิปนี้ก็อาจจะทำให้เล่นเป็นได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับ เกมที่เป็นเกมการ์ดนะครับ การที่เราจะเริ่มเล่นได้นั้น อย่างแรกเลยคือต้องไปที่ ตัว deck นะครับ การสร้าง deck ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขในการจัด deck ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เราจะเห็นว่าการ์ดมีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าการจัด deck ของเกมนี้นะครับ มีเงื่อนไขอยู่นะครับ อย่างแรกเลยดูที่ด้านล่างด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับ ที่เมาส์ขยับนะ ตรงนี้จะเป็นรูปของแชมเปี้ยนนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูปของแชมเปี้ยน คือการ์ดที่เป็นขอบทองพวกนี้คือการ์ดแชมเปี้ยนนะครับ ส่วนทางขวาตรงนี้คือจำนวนการ์ดที่ต้องใส่ นะครับ บังคับใส่ที่ สี่สิบ ใบนะครับ ใส่น้อยกว่านั้นไม่ได้นะครับ ใส่มากกว่านั้นก็ไม่ได้ด้วยนะครับนะบังคับที่ สี่สิบ ใบครับ เพราะนั้นถ้าเราสมมติเราเลือกใส่แชมเปี้ยนไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้นะครับเป็นสีแดงไปละ คือเราไม่สามารถใส่เกินจำนวนหก หกใบได้นะครับ อ่ะ อันนี้ผมจะลองใส่แบบนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะให้ดูว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วมันจะไม่ได้ยังไงนะครับ อ่ะ ผมใส่การ์ดให้มันเต็มๆไปก่อนนะครับ อ่ะ เมื่อเราจัดการ์ดจนครบ สี่สิบ ใบแล้ว เราสามารถกด done แล้วก็กด save ได้นะครับ แต่เมื่อสักครู่จะเห็นว่ามันขึ้นว่า deck deck invalid นะครับ หมายความว่าไง พอเป็น deck invalid ก็จะมีรูปตกใจตรงนี้นะครับ คือไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ เหตุผลที่ไม่สามารถใช้งานได้ก็คือ เราใส่แชมเปี้ยนเกินไปหนึ่งใบนะครับ ตรงนี้นะที่เป็นสีแดงนะ เพราะนั้นให้เราเอาแชมเปี้ยนออกนะ แชมเปี้ยนใส่ได้สูงสุดไม่เกินหกใบนะครับนะ แล้วก็ไปใส่การ์ดอย่างอื่นแทนนะครับ เข้าไป ตรงนี้นะครับ save จะเห็นว่า deck สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ อย่างที่สองของการจัด deck นะครับ สังเกตตรงไอคอนกลมๆนะครับ ตรงไอคอนกลมๆจะเห็นว่ามันจะมีแค่สูงสุดสอง สอง สองลูกนะครับ ตรงนี้คือเมืองนะครับ ตรงนี้คือเมืองของตัวอ่าของในเกมนี้นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถจัดการ์ดเกินกว่าสองเมืองได้ เราไม่สามารถผสมการ์ดเกินกว่าสองเมืองได้นะครับ เราจะต้องอาจัดเพียงแค่สองเมืองเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเปลี่ยนเป็นเพิ่มดิมิเซียเข้ามานะครับ จะเห็นว่าเป็นการ์ดเทาหมดเลย จริงๆผมมีนะครับ จริงๆผมมีการ์ด นี่คือจำนวนของการ์ดนะครับ จริงๆผมมีการ์ดแต่ผมใส่ไม่ได้นะครับนะ ไม่สามารถใส่การ์ดที่แตกต่างกันเกินสอง region ก็คือสองเมืองได้นะครับ การ์ดของผมจะเป็นสองเมืองนี้เฟลซอสกับตัว Shadow Elite นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะเห็นมันเป็นสีที่สามารถใส่การ์ดเข้าไปได้นะครับ แต่ก็เกินจำนวนไม่ได้นะ ถ้าเกินจำนวนก็จะใช้งานไม่ได้เหมือนกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นจุดเด่นของเกมนี้ในการจัด deck คือ คุณไม่สามารถรวบรวมการ์ดโกงๆของแต่ละเมืองมาไว้ใน deck เดียวได้นะครับคุณต้องเลือกแค่สองเมืองเท่านั้น เพื่อที่จะจับ combo กันและจับมาเล่นด้วยกัน อย่างแรกเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาในเกมนะครับ ก็จะเห็นกับการ์ดบนมือสี่ใบที่สุ่มให้เราครั้งแรกนะครับ แต่ถ้าเราไม่พอใจนะครับ เราสามารถกด replace เพื่อนำการ์ดนั้นกลับเข้ากองแล้วเปลี่ยนเป็นใบใหม่มาให้เราได้นะครับ เป็นแบบสุ่มนะนะอย่างกรณีนี้สมมติถ้าเราไม่พอใจสองใบนี้นะครับ แล้วก็กดไว้แล้วก็กดโอเค มันจะเปลี่ยนการ์ดบนมือให้เรานะครับ อ่ะก็จะเป็นใบใหม่ละนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเริ่ม turn นะครับ เมื่อเริ่ม turn ในแต่ละคนนะครับ เกมนี้จะเรียกเป็นราวนะอ่ะอย่างเงี้ยราวหนึ่งนะครับนะแต่ละรอบแล้วกันนะครับ เมื่อเริ่มแต่ละรอบนะครับ ผู้เล่นทั้งสองฝั่งจะได้จั่วการ์ดคนละใบนะครับ จะเห็นว่าเมื่อสักครู่มีห้าใบนะครับ ตอนนี้เป็น เอ้ยเมื่อสักครู่มีสี่ใบนะครับ ตอนนี้เป็นห้าใบละนะครับ จั่วได้ใบนี้เพิ่มขึ้นมาอีกใบหนึ่งนะครับ ทีนี้ก่อนเราจะเริ่มเล่นอะไรนะครับ มาขอพูดถึงหลักการในการแพ้ชนะกันก่อนนะครับ ให้เราสังเกตที่ป้อมด้านซ้ายนะครับ ที่เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับสองตัวนี้เรียกว่า Nexus นะครับนะเป็น Nexus ตรงนี้ลงเลข ยี่สิบ คือเป็นเลือดป้อมนะครับ เป็นเลือด Nexus ฝั่งไหนนะครับเหลือศูนย์ก่อน ฝั่งนั้นจะเป็นฝ่ายแพ้นะครับ นอกเหนือจากการลดเลือดของ Nexus ให้เหลือศูนย์แล้วนะครับ วิธีการชนะอย่างอื่นยังมีอีกก็คือการ์ดในกองไม่มีให้จั่วนะครับ เวลาที่เราไม่มีการ์ดในกองให้จั่วเราจะแพ้นะครับ ให้สังเกตที่คำว่า card left นะครับ ตรงนี้ card left สามสิบห้า หมายความว่ากองการ์ดตรงนี้ยังเหลืออีก สามสิบห้า ใบนะ ถ้ามันหมดเมื่อไหร่แล้วจั่วจั่วไม่ได้อะคือไม่มีให้จั่วนะครับ จะแพ้ทันทีนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับของการแพ้ชนะก็คือ เมื่อเราทำเงื่อนไขบางอย่างของเอฟเฟกต์ของการ์ดครบนะครับ ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีตัวอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงก็คือตอนนี้มีฟิโอล่านะครับฟิโอล่าจะมีความสามารถนะครับ ก็คือเมื่อทำลาย monster ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ จะติด stack เอาไว้ที่ Nexus นะครับ ติด stack เอาไว้เมื่อครบสี่ stack นะครับ จะสามารถทำลาย Nexus ได้ทันทีนะครับ ก็คือจะชนะเลยนั่นเอง ถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของ mana หรือค่าร่ายนะครับ เกมนี้จะมี mana นะครับในการใช้การ์ดต่างๆนะครับ ให้สังเกตที่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ที่มันจะมีแถบๆแถบๆตรงนี้นะ มันจะสูงสุดที่ สิบ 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 mana นะครับ จะสูงสุดที่ สิบ mana แล้วก็จำนวน mana ก็คือจะเป็นเลขตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในทุก turn นะ แล้วก็ค่า mana ตรงนี้คือเป็นค่าสำหรับในการเล่นการ์ดแต่ละใบนะครับ ให้เรามาดูที่การ์ดบนมือของเราในตอนนี้นะครับ จะเห็นว่า มีการ์ดอยู่บางใบที่เป็นออร่าสีฟ้าเห็นไหมครับ สังเกตนะครับ ใบนี้ไม่มีออร่าแต่ใบนี้มีนะครับ นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าการ์ดที่มีออร่าคือการ์ดที่สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับมีค่าร่ายแค่หนึ่งให้สังเกตตรงซ้ายบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือค่าร่ายนะครับ การ์ดทุกใบจะมีด้านซ้ายบนหมดเลยนะครับ ซึ่งจะบอกจำนวนในการร่ายการ์ดค่าร่ายของมันนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ใน turn แรกของเรามีหนึ่ง หนึ่ง mana นะครับ เพราะนั้นเราสามารถร่ายการ์ด unit ตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของ mana นะครับ มีจุดพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของเกมนี้ก็คือมี spell mana ด้วยนะครับ สังเกตที่จุดจุดจุดสามจุดด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่คือ spell mana ช่องสำหรับเก็บ spell mana นะครับ แล้วมันจะเพิ่มขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ตัว spell mana มันจะเพิ่มขึ้นมาจากการที่เราใช้ mana ปกติเหลือนะ ถ้าเราเหลือ mana เท่าไหร่มันจะเก็บมาเติมมามาเติมให้ใน spell mana ตรงนี้ สูงสุดที่สามเท่านั้นนะครับ สูงสุดที่สาม mana เท่านั้น อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ผมเหลือ spell mana คือไม่มีอะไรให้เล่นละ เหลือ mana หนึ่งแต่ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะครับ ถ้าเราจบ turn ไปเลยนะครับ ตัวหนึ่ง mana นั้นจะไม่สูญเปล่านะครับ ตัวหนึ่ง mana ที่เราเหลือไว้ใน turn ที่แล้วจะไม่สูญเปล่า มันจะถูกนำกลับมาไว้ในโซน spell mana นะครับ mana ที่อยู่ในโซน spell mana เนี่ย มันจะไม่สามารถนำไปใช้เพื่อเรียก unit ได้นะครับ มันจะต้องถูกไปใช้เพื่อใช้ในการร่าย spell เท่านั้นนะ ทีนี้นะครับให้เราสังเกตสีของ mana ตรงนี้นะ เราจะลองเอามาเอาเมาส์ไปชี้การ์ดบนมือนะครับ แล้วให้สังเกตที่สีนะ สีตรงนี้นะครับ อ่ะ เราจิ้มไปที่ตัว unit นะครับ เห็นไหมครับว่าพอเราชี้ไปที่ตัว unit แล้ว จะมีสีขาวสาม สามแถบที่ตรง mana ปกติ นั่นหมายความว่าใบนี้ใช้ค่าร่ายสาม แล้วมันจะกินค่าร่ายในโซนของ mana ปกติสาม สามเม็ดนะครับ แต่ถ้าทีนี้เราไปชี้ที่การ์ดเวทมนต์ล่ะ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ สีนะครับ สังเกตที่สีที่เปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ที่การ์ดเวทนะครับ จะเห็นว่ามันจะนำ spell mana มาใช้ก่อน นี่คือข้อดีของของเกมนี้เลยนะครับ mana ที่เหลือใช้เอากลับมาใช้ใหม่ได้ในรูปของ spell นะทำให้การเล่นนะครับ ไม่เบียดเบียนการเล่น unit นะ การที่เราจะเล่นตัวเวท มันจะไม่เบียดเบียนในการเล่น unit เพราะว่ามันใช้ mana แบบว่าคนละส่วนกันแยกกันก่อน มันจะใช้ mana แยกกันก่อน แต่ถ้าเกิดมันต้องใช้เยอะจริงๆ มันก็จะใช้ร่วมกันใน mana ปกตินะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาพูดถึงการลงการ์ด monster การ์ด unit ในสนามนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามีทั้งหมด หก ใบแล้วนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะลง unit เพิ่มนะครับ เราต้องจัดการ monster ตัวที่อยู่ในสนามทิ้งนะครับ นะจะต้องฆ่าทิ้งเลยนะ ถ้าเราจะลง unit เพิ่มเราต้องทำทำลาย monster ของเราทิ้งเลยนะครับ นี่คือเงื่อนไขของการลง unit เราสามารถลง unit ได้สูงสุดแค่ หก ใบเท่านั้นนะครับ ทีนี้นะครับ โจมตีก็โจมตีได้ หก ใบเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเซตเนี่ยมีความสามารถในการแยกร่างนะครับ แต่ถ้าแยกร่างแล้วไม่มีพื้นที่พอ การ์ดใบนั้นก็จะถูกทำลายไปด้วยนะครับ ผลจากการแยกร่างสังเกตนะครับ จะโดนทำลายทิ้งตรงนี้นะ ครับ
I have many faces.
เห็นไหมครับ ร่างเงาของเซตที่เรียกออกมานั้นถูกทำลายทิ้งไป เพราะว่าเรามีจำนวน monster ครบแล้ว หก ใบนะครับ เราจะไม่สามารถเรียกเพิ่มได้ ถึงแม้ว่าเราจะใช้การเรียกเพิ่มจาก เอฟเฟกต์ของการ์ดหรือเวทมนต์อะไรต่างๆนะครับ เพราะนั้นระวังให้ดีในเรื่องของการลง unit หรือเอฟเฟกต์ของ unit ที่สามารถเสกมอนเข้ามาได้นะครับ ถ้าเราลงจำนวนครบ หก แล้ว ต่อให้มันเสกมอนเข้ามาได้ มันก็จะถูกทำลายถูกฆ่าทิ้งไปนะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาพูดถึงแล้วดูยังไงว่าใครจะเป็นคนโจมตีและใครจะเป็นคนป้องกันนะครับ ให้สังเกตที่รูปดาบตรงนี้นะครับ มันคือ Attack Token นะครับ รูปดาบตรงนี้อยู่ที่ฝั่งใครฝั่งนั้นจะโจมตี โดยปกติก็คือมันจะสลับ Token Attack เนี่ยให้แต่ละฝั่งอยู่แล้วนะครับ แต่นอกเหนือจากการที่ระบบสลับให้นั้น มันยังมีการ์ดเอฟเฟกต์บางใบนะครับที่สามารถเสก token Attack ตรงนี้เข้ามาได้นะครับ เพราะนั้น ถ้านั้นอย่าจำว่า turn นี้เป็น turn ใคร ให้สนใจว่ามี token Attack หรือเปล่านะครับ ถ้ามี token Attack คือโจมตีได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น turn ของเราก็ตาม ทีนี้นะครับมันจะมีจุดพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวดวงตาสีฟ้าตัวนี้นะครับนะเห็นไหมพอกดแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ จากจากตอนนี้จะเห็นว่า monster หลายตัวมากที่ตีใส่กันนะครับ ที่โจมตีมีเยอะมาก แล้วโอ้โหเราไม่รู้จะคำนวณยังไงว่า จะเกิดอะไรตายตัวไหนตายตัวไหนไม่ตายบ้างนะครับ เราจะมีดวงตาสีฟ้าตรงนี้ เห็นไหมฮะ พอเราจิ้มเข้าไปเราจะเห็นอนาคตได้ <laughs> เราจะเห็นอนาคตได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ อย่างกรณีนี้คือเราตายทั้งหมด ห้า เลย เขาตาย สี่ นะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูหลักการต่อสู้ของ เกมนี้กันนะครับ ว่ามันคำนวณความเสียหายกันยังไงนะครับ อย่างแรกเลยฝั่งตรงข้ามเป็นฝั่งที่โจมตีเข้ามานะครับ พอเราเอาตัว unit ของเราไปบล็อกนะครับ ก็คือ เราเป็นฝั่งตั้งป้องกันเนี่ย เราต้องเลือกเอาว่าเราจะเอา monster ตัวไหนไปบล็อกไว้นะครับ หลักการคำนวณความเสียหายนะครับ ตรงฝั่งซ้ายที่เป็นสีส้มนี้จะเป็นพลังโจมตี ส่วนสีแดงตรงนี้จะเป็นเลือดนะครับ หรือเป็น เอช พี นั่นเอง นะ ซึ่งถ้าเกิด unit ตัวไหนนะครับ พลังโจมตีหักลบกับเลือดแล้วยังไม่หมดยังไม่เหลือศูนย์ ก็คือจะยังไม่ตาย อย่างในกรณีนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งจะต้องเอาพลังโจมตีไปหักหักลบกับเลือดของฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้โจมตีสามหักลบกับเลือดสี่จะเหลือหนึ่งนะครับ อันนี้เลือดสี่กับโจมตีสี่หักลบจะเหลือศูนย์นะครับ เพราะนั้น unit ที่จะตายก็คือ unit ด้านบนนะครับ ส่วน unit ที่รอดเนี่ยเลือดก็จะยังคงค้างเหลือเท่ากับที่หักลบไปนะครับ จะไม่ได้กลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ นะตัวไหนรอดก็คือ เลือดก็จะลดลงไปตามพลังโจมตีที่โดนนะครับ จะเห็นว่าเหลือหนึ่งนะครับ เพราะนั้น unit ไม่ว่าจะเป็นตัวยักษ์ใหญ่แค่ไหนอย่างเลือดหกอย่างเงี้ยนะครับ โดนตีเรื่อยๆก็ตายเหมือนกันนะครับ นะเพราะว่าเลือดจะไม่ได้ถูก refresh ในแต่ละ turn นะครับ ก็จะคงค้างไว้เหมือนเดิมอย่างนี้ตลอดไปนะ อ่ะสังเกตนะครับว่า การ์ดบนมือของเราตอนนี้มีทั้งหมดสิบใบแล้วนะครับนะการ์ดบนมือของเรามีทั้งหมดสิบใบ เกมนี้นะครับคุณสามารถถือการ์ดไว้ในมือได้สูงสุดแค่สิบใบเท่านั้น ถ้าเกิดการ์ดเกินกว่าสิบใบจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ การ์ดที่จั่วขึ้นมานั้นจะถูกทิ้งลงไปทันที จะถูกทำลายทันทีนะครับ การ์ดที่จั่วเข้ามาใหม่จะโดนทำลายทันทีอ่ะผมผ่านนะครับ พอเข้า turn เนี่ยมันจะจั่วการ์ดขึ้นมา ปั๊บนะครับ แต่ใบนั้นจะถูกฆ่าทิ้งเลย <laughs> นะใบนั้นจะถูกทำลายทิ้งไปเลยนะครับ คือเราไม่สามารถเลือกได้ ถ้าเราถือการ์ดไว้เกินสิบถือไว้สิบใบแล้วเนี่ย ใบที่สิบเอ็ดที่เราจั่วขึ้นมาได้จะถูกทำลายทิ้งไปเลยนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ควรรู้นะครับสำหรับเกมนี้ก็คือตัวการ์ดแชมเปี้ยนนะครับ เรามีการ์ดแชมเปี้ยนบนมืออยู่สองใบนะครับ เวลาเราเล่นการ์ดแชมเปี้ยนลงไปในสนามแล้วนะครับ การ์ดแชมเปี้ยนใบอื่นๆที่อยู่ในมือนะครับ หรือที่เราจั่วขึ้นมาได้หลังจากที่เรามีการ์ดแชมเปี้ยนในสนาม จะถูกเปลี่ยนเป็นการ์ดเวท เฉพาะเฉพาะตัวของตัวนั้นไปนะครับนะของเซตนะครับมันจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นการ์ดเฉพาะตัวของมันคือการ์ดอะไรนะเพราะนั้นเมื่อกี้เรามีเซตอยู่สองใบกลายเป็นเหลือหนึ่งใบละ แต่ไอใบเซตไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันถูกส่งกลับเข้าไปในกอง <laughs> นะนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นการ์ดเวทใบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีแชมเปี้ยนอยู่ในสนามเนี่ย ถ้าเราจั่วได้แชมเปี้ยนขึ้นมาเป็นตัวซ้ำกันเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นการ์ดเวทให้ทันทีนะครับ นี่คืออีกเอกลักษณ์หนึ่งของตัวเกมนี้นะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการใช้เวทมนต์กันบ้าง ใช้การ์ด spell กันบ้างนะครับ ให้สังเกตที่การ์ดแต่ละใบนะครับ จะมีเขียนสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ให้สังเกตสัญลักษณ์ใต้ mana ตรงนี้นะครับ ใบนี้เป็น slow นะมีอยู่สามประเภทนะครับ ใบนี้เป็น fast นะครับ เป็นรูปรองเท้าบินนะครับ แล้วก็ใบนี้เป็น burst นะครับ ก็ให้สังเกตที่ชนิดของการ์ดเวทมนต์สามแบบนี้ จะเห็นว่าช่วงที่เป็น phase ปกติยังไม่เข้าการโจมตี ตัว slow ใช้งานได้ fast ใช้งานได้นะครับ burst ก็ใช้งานได้ นะครับแต่พอเราเข้าโจมตีปั๊บนะครับ จะเห็นว่า slow ใช้ไม่ได้ละ เห็นไหมครับ เราไม่สามารถไล่การ์ด slow ในจังหวะที่เราจะเข้าโจมตี นะครับ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ทีนี้นะครับ พอเมื่อเข้าโหมดโจมตีกันแล้วนะครับ การ์ดที่ใช้ได้ก็จะมีแค่การ์ด fast กับการ์ด burst นะครับ โดยที่ทั้งสองใบนี้นะครับ มีความแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าเราใช้การ์ด fast เข้าไปนะครับ สั่งให้ recall ฝั่งตรงข้ามนะครับ ปุ๊บพอเรากดไปนะครับ สังเกตไหมครับว่ามันจะกลับไปเข้าที่ turn ฝั่งตรงข้าม นี่คือความความความเร็วของการ์ด fast นะครับ โดยปกติแล้วเวลาเรา ทำการ action อะไรอย่างหนึ่งนะครับ เล่นเล่นอะไรลงไปอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะสลับไปที่ฝั่งตรงข้ามเสมอนะครับ อย่างจังหวะเนี้ยเรากด recall การ์ดใบนี้คือสั่งใบนี้กลับขึ้นมือนะครับ มันจะข้ามมันจะข้ามมาให้ฝั่งตรงข้ามเล่นนะครับ นี่คือ ในกรณีที่เป็น fast นะ เดี๋ยวเรามาดู burst อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับฝั่งตรงข้ามนะครับ ใช้งาน fast มาเหมือนกัน เห็นไหมฮะ นะครับพอพอเขาใช้ fast มันก็จะเด้งกลับมาหาเราให้เราใช้ต่อ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะสามารถใช้การ์ดพวกตระกูล fast ตระกูล burst ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ทีนี้ความโดดเด่นของของตัว burst คืออะไรนะครับ สมมุติผมจะใช้ใบนี้นะครับ barrier นะครับ การ์ดใบนี้เป็นเป็นตระกูล burst นะครับ ถ้าผมใช้ใบนี้ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับว่าผมได้เล่นต่อ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับว่าผมได้เล่นต่อ ความสามารถของการ์ด burst คือไม่ส่ง action ไปให้ฝั่งตรงข้าม <laughs> นะ เราเล่นการ์ดเสร็จปุ๊บเราได้เล่นต่อนะครับ เห็นไหมจังหวะนี้เราได้เล่นต่อ เรื่อยๆเลยนะสำหรับการ์ด burst นะครับอย่างเงี้ยผมเล่นการ์ด burst นะใบนี้ ผมเล่นการ์ด burst เพิ่ม พลังให้ตรงนี้อีก นะครับนะ ผมได้เล่นต่อนะครับ ฝั่งตรงข้ามได้แต่ดูอย่างเดียว ถ้าเราเล่นการ์ด burst นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะได้ดูอย่างเดียวแล้วเราเล่นต่อ นะครับ จากนั้นนะครับ อ่ะถ้าเราใช้ fast คืนไปบ้างล่ะปั๊บ ปั๊บ อ่ะถ้าเราใช้ fast คืนไปบ้าง เห็นไหมครับ กลายเป็นว่าฝั่งตรงข้ามได้เล่นต่อ นี่คือความแตกต่างของการ์ด spell ที่เป็น fast เป็น burst นะครับ แล้วก็เป็น slow slow เนี่ยจะเข้าจะใช้ได้ตลอดยกเว้นช่วง Attack เท่านั้น อันนี้คือช่วง Attack นะครับ การ์ด slow จะใช้ในช่วง Attack ไม่ได้ นอกนั้นใช้ได้หมด แต่สำหรับการ์ด burst กับการ์ด fast สามารถใช้ได้ทุกช่วง เพียงแต่ว่าความโดดเด่นของ burst คือใช้แล้วได้เล่นต่อ <laughs> ใช้แล้วได้เล่นต่อนะครับ อ่ะเห็นไหมครับว่าฝั่งตรงข้ามใช้ burst ฝั่งตรงข้ามก็ได้เล่นต่อเหมือนกันนะครับ เราก็ไม่ได้ทำอะไรได้แต่ดู อ่ะทีนี้นะครับเห็นไหมก็ฝั่งตรงข้ามใช้มาเป็นการ์ด fast ละ นะครับทีนี้ฝั่งตรงข้ามใช้เป็นการ์ด fast ก็จะกลับมาหาเราให้เราได้เล่นต่อ แต่ทีนี้ mana เราหมดเราเลยเล่นอะไรไม่ได้นะครับนี่คือเคสของการ ไล่เวทนะครับ แล้วมันจะไล่เวทไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ต่อท้ายไปเรื่อยๆ ยกเว้นการ์ด burst เท่านั้นที่พอใช้ปุ๊บใช้เลยเนี่ยจะไม่มาต่อเรียงกันแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยจะเป็นตระกูล fast นะเรียงกันนะ slow ก็สามารถเรียงต่อจากอันนี้ได้เหมือนกัน ถ้าไม่ได้ช่วงถ้าไม่ได้เป็นช่วง attack นะครับ แล้วลำดับการใช้นะครับ มันจะเรียงจากหลังสุดมาข้างหน้านะ เนี่ยใบใบนี้ใช้ก่อน ต่อมาเป็นใบนี้นะครับ มันจะเป็นเรียงเรียงใช้มาเรื่อยๆ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พูดถึง gameplay เป็นหลักนะครับ ตัวเอฟเฟกหรือตัว keyword ของการ์ดเดี๋ยวจะมีการแนะนำในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายในเรื่องของ gameplay หลักการเล่นต่างๆนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนี้จะสามารถนำไปต่อยอดเล่นเล่นต่อในอนาคตได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไงพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ วันนี้ก็ต้องขอลวดขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม